ลงนะครับ จากสุขุมวิทไปรามคำแหงคลองตันนะ รับผงไปรับผงโกโก้ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่ถนนพระราม2นะครับขาออก ก็ขับแก๊ปนะครับตะกี้ก็ไปส่ง ในซอยแสมดำมาแล้วนะครับ ก็ออกมานะครับยังไม่มีงาน ใหม่นะครับ ก็จะย้อนเข้าไปทางกรุงเทพด้านในนะ จะขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับ ถ้าจะไปต่อทางสมุทรสาครนี่ กลัวจะไม่มีงานนะครับ มันจะเสียเที่ยวเปล่าๆนะ ก็กลับตรงนี้เลยนะครับ เก็บบรรยากาศถนนพระราม2แถวแสมดำนะครับให้พี่น้องดูกัน ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นด้วยนะครับนี่ เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับเขากันไว้ก่อน ทางขึ้นทางยกระดับนะ ฝั่งทางนี้จะเป็นทางลงนะครับ เขาทำสะพาน ไว้2เลนนะครับนี่ ลงมาแล้วเราจะเข้าข้างในหรือว่าเราจะออกทางขนาน ก็เลือกได้นะครับ ด่านแสมดำนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ฝั่งขาเข้านะครับก็จะ วิ่งทางคู่ขนานไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีงาน ใหม่นะครับ เปิด แอปไว้นะครับขับแก๊ปนะ เผื่อมีงานแถวนี้เด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะวิ่งอยู่เลนในนี่ ถ้ามีงานแล้วมันจะออกมาไม่ได้นะ อันนี้เป็น ถนนพระราม2ขาเข้านะครับทางคู่ขนาน ฝั่งทางนี้เขา คืนผิวจราจรให้หมดแล้วนะครับ ช่องทางด้านขวาสุดนะ ข้างในนี่วิ่งกันสบายเลยนะครับ4เลน แบบเต็มๆเลยนะ แล้วรถก็จะมาชะลอตัวอยู่ตรง จุดนี้นะครับแสมดำบางกะดี จุดที่มีงานก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะ ก็บรรยากาศครึ้มๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแดดนะครับช่วงนี้ 2-3 วันมานี้ไม่มีแดด แต่ก็ไม่มีฝนนะฝนก็ไม่ตกเมื่อวานนี้ก็ไม่ตก พระราม2ซอย100นะครับนี่ ก็อยู่ในเขตบางขุนเทียนนะ กรุงเทพมหานครนะครับ แขวงแสมดำ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ รถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวบ่ายๆนะครับ บ่าย 3บ่าย 4 โมงนี่เริ่มละ รถติดแถวเนี้ย แต่บางทีมันก็ติดช่วง10 โมงนะครับ10 โมงเช้า รถบรรทุกจะเยอะนะ เสร็จแล้วก็สวยงามนะครับ ใหญ่ด้วยนะ ทางมอเตอร์เวย์นะครับฝั่งทางนี้ บางขุนเทียนเอกชัย ตรงนี้ก็เป็นสะพานกลับรถแล้วก็เป็นจุดขึ้นนะครับ จุดขึ้นลงด้วยนะ ข้างหน้านี้นะ มีงานใหม่เด้งมาแล้วนะครับ315 บาทนะครับ ไปไหนเนาะ ไปทาง
จะถึงใน 8 นาทีเวลา 2 อีก 15 PM เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
ไปทางฝั่งโลตัสทางโน้นนะครับ ทางเซ็นทรัลนะ อีก4 กิโลเมตร <laughs> ไกลเหมือนกันนะ จุดที่เรียกงานเนี่ยมันก็อุตส่าห์เด้งมาหาเรานะครับตั้ง4 กิโล จะถึงภายใน7 นาทีนะครับ น้ำหนัก30 กิโลนะครับ บริษัท ดีว่าฟู้ดจำกัดนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะอยู่เลยเซ็นทรัลไปนะครับ ได้งานแรก200 กว่าบาทนะครับ268 238นะ งานนี้ก็300ก็พอวิ่งอยู่นะครับถ้าได้งานแถวรอบนอกอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าจุดหมาย จุดที่2จะให้ไปส่งที่ไหน ให้ไปส่งที่บริษัท แฮชแท็ก เทอรีนจำกัดนะครับ สุขุมวิท71โอ้โห ไปตั้งไกลนะ อุตส่าห์ว่าไม่อยากเข้าไปสุขุมวิทนะ ก็ยังจะได้ไปอยู่ ขุมวิท71ก็ ซอยปีดีพนมยงค์นะครับ จากสุขุมวิทไปรามคำแหงคลองตันนะ จะต้องมีขึ้นทางด่วนด้วยนะครับอันนี้เก็บเป็นเงินสดนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 400 เมตร จากนั้นใช้ทางต่างระดับถนนพระรามที่ 2 ทางขวา
เขาเขียนว่ายังไง ติดต่อคุณโบ
อีก 200 เมตร ใช้ทางต่างระดับถนนพระรามที่ 2 ทางขวา
รับผงไปรับผงโกโก้ ไปส่งสุขุมวิท71
อีก 90 เมตร ใช้ทางต่างระดับฝั่งขวา อีก100 เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่๒ ตรงไปเรื่อยๆอีก1 กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ อีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ ตรงไปเรื่อยๆอีก1 กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยพระรามที่๒ซอย60
ใกล้จะถึงแล้วนะครับพระราม2 60ยังไม่ถึงเซ็นทรัลนะ นี่ซอย64 62 60นี่น่าจะอยู่เลยบิ๊กซีไปนะ โอ้ย อะไรเนี่ยอยากจอดก็จอดโอ้ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ใหญ่เหมือนกันเป็นจุดขึ้นลงนะครับงานก่อสร้างทางยกระดับ ก็รีวิวบรรยากาศถนนให้พี่น้องดูไปด้วยนะครับ ขับแก๊ปไปด้วยนะครับ ก็หารายได้เสริมนะครับ รายได้หลักก็มีนะครับแต่ว่าให้ เขาทำแทนนะครับ ให้คนที่บ้านทำแทน อันนี้ ซอย 60/1 ต้องไปอีกนะ ไปอีก500 เมตรน่าจะเป็นไทยวัสดุหรือเปล่านะ 400 เมตร ถ้าซอย60นี่น่าจะเป็นการเคหะนะ จุดด้านขวานะครับเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ เขาจะทำทางวิ่งแยกออกจากกันนะครับ สองฝั่ง เว้นช่องให้กับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ มีพี่น้องถามมานะครับว่าเขาจะทำยังไงจุดนี้นะครับนี่ แยกออกไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอ
เมื่อถึงทางแยกแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีก 80 เมตรให้เลี้ยวซ้าย
จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถึงจุดหมายแล้ว
อีก 50 เมตรเลี้ยวซ้ายจากนั้นเลี้ยวขวา
มาถึงแล้วนะครับ การเคหะ ฝั่งทางนี้นะครับ ราม2 60
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเหรอ เดี๋ยวต้องไปกลับรถก่อนเลยมาแล้ว โอเค
อีก 70 เมตรเลี้ยวขวา
คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ